สวัสดีครับผม ตอนนี้มาอยู่กับช่องพลายสงกรานต์ Elephant World นะผม <laughs> มาดูเจ้าหญิงกะละมังนอนเวนกัน เขาเรียกว่านอนเวนไม่เรียกว่านอนเวนนอนเช้า โอเคไม่ได้นอน แล้วเป็นอะไรเนี่ย ลุกๆนั่งๆเล่นดินเสร็จแล้วก็เป็นอาการนะครับ ดูดู <laughs> ไม่ห่วงสวยเลยกะละมังของเราเนี่ยฮะ เดี๋ยวว่านอนนะ สรุปหนูจะนอนหรือว่ายังไงเนี่ยลูกฮะ น้ำฝน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเสาหักหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้ห่วงขานะห่วงเสาเนี่ย ฮะ เป็นอะไร เป็นอะไรอะไรเนี่ยฮะเป็นอะไรน้ำฝน เป็นอะไร เป็นอะไรลูก เออ สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีแม่แม่ซีทุกคนหน่อยเร็ว สวัสดีจ้าสวยจ้าสวยเลยจ้าสวยหน่อยเร็ว จ้าสวยหน่อยจ้าสวย จ้าสวยยังไงจ้าสวยไม่เอาไม่เอาอย่าขี้เกียจลูกจ้าสวยหายไม่เอา เอาใหม่เอาดีๆเอาสวยๆไม่ให้กินขนมนะ เออ ได้แค่นั้นแหละ ได้แค่นั้นแหละ ดูมองหน้า มองหน้าเมื่อกี้หนูเป็นอะไร เมื่อกี้ถามหน่อยครับเมื่อกี้หนูเป็นอะไร หนูจะนอนเว้นหรือว่าหนูหนูจะเล่นดิน ดูครับก็สภาพนะครับผมก็ปล่อยให้น้อง อาบน้ำให้น้องเสร็จก็สภาพตามรูปเลยนะครับก็ <laughs> เปื้อนดินโคลน แง่ ไหนกะละมังหนูลูก กะละมังหนูอยู่ไหน น้ำฝนกะละมังหนูอยู่ไหน ดู เดี๋ยวนี้เรียกไม่ได้เลยนะครับดูก็เรียก ปกติคือจะเรียกแล้วก็เก็บกะละมังมาอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวนี้คือแบบ โตเป็นสาวเรียกยาก แบบ ตามใจตลอด โอ้ย เอาต้องต้องคอยเอาใจน้องน้ำฝนนะครับเพราะว่า <laughs> แต่ก่อนก็คือ เรียกอย่างนั้นอย่างนี้น้ำฝนอย่างนั้นอย่างนี้ก็แบบ วิ่งใส่เลยนะครับเดี๋ยวนี้คือกว่าจะหันกว่าจะ กว่าจะแบบเอื้อยเฉย แตกสาวแล้วนะครับ ก็เฉยๆน้ำฝนแตกสาวแล้ว สรุป สรุปเมื่อกี้นอนหรือว่าอะไรนะสรุปไม่ได้นอนนะดูจากทรงแล้วมันเหมือนน้องแกเล่นนะครับผม โอเคหยิบกระมังมาแล้วเก็บมาเก็บมา เก็บกระมังมานี่เร็ว โอ้ยอะไรจะห่วงกระมังแท้เอาเอากระมังไว้ใต้ท้อง <coughs> หนูกลัวกระมังร้อนเหรอลูก หนูไม่ร้อนเหรอ ยืนบังกระมังน่ะ <laughs> อะไรจะแปลกแนวเด้เขามีแต่ตัวเองยืนอยู่ในร่มนะนี่คือยืน ยืนตากแดด กลัว ยืนตากแดดกลัวกระมังกลัวกระมังร้อน บังกระมังไว้ โอ้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ตอนนี้รักกระมังมากกว่าพ่อซะอีกนะครับผม ตอนนี้รักกระมังมากกว่าควานโอมซะอีกนะครับก็ โอเค <laughs> โอ้ กระมังเป็นไงบ้างเนี่ยมาดูที่ ว้าวเป็นรูแล้วพังหมดแล้วนะครับ ถึงจะรักยังไงถึงจะพังแต่น้องก็ยังรักโอเคนูน อะไรพ่อมันดูกระมังเฉยๆจะมาถ่ายกัน ดูกระมังเฉยๆอะไรมาบังอะไรเนี่ยไม่ให้เข้าใกล้กระมังเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยฮะ เป็นอะไรเนี่ย ไม่ได้แย่งไม่ได้อะไรที่ไหน ไม่ได้มันเล่นแกล้งหรือเล่นอะไรหรือนะลูก เข้าใจว่ารัก หืม รักเลยเนาะ ดูยืน ยืนมองหน้าแล้วก็สายหน้าไปโอเค เออ อ้าวโอเคไปบัง แล้วก็บังก็แล้วก็บัง บังแดดให้กระมังต่อไป ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมอะไรจะรักมากขนาดนี้ โอ้ คือเป็นตาลิโต้นเถอะลูก ขนาดใบนี้ทำมาเป็นพิเศษนะครับก็คือ <coughs> แบบว่า เป็น กระมัง เอ่อ ใบนี้ล่าสุดเนี้ย หนาที่สุดแล้วนะครับหนาที่สุดแล้วก็ดูจากสภาพนะครับ เป็นรูหมดแล้วนะครับ สงสัยจะเอาขนายแทงนะ ดูจากทรงแล้วที่เป็นรูนะไม่ใช่เพราะว่าน่าจะไม่ไม่ไม่เกิดจากการอย่างอื่น น่าจะเล่น น่าจะนอนทับนะครับ แล้วก็แบบว่าเอา เขาเรียกว่าอะไรขนายขนายช้างเนาะเนอะตรงคล้ายๆงาเรียกขนาย ขนายช้างงัดเล่นนะครับผม แต่ถึงยังไงก็ยังรักเหมือนเดิม ก็ไม่ค่อย รักแล้วรักเลยแต่ก็เล่น แปลก ดูครับ เรียกก็ไม่หันหน้ามา เรียกเมื่อเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมมานะครับ เอ๊ะ ฝน ฝน หันหน้ามานี่หน่อย ฝนหันหน้ามานี่หน่อยเร็ว เร็วเร็วหันหน้ามา น้ำฝนน้ำฝน น้ำฝนเนี่ยทำไมเรียกยากแท้ทำไมทำไมหนูเรียกยากแท้ตรงนี้ฮะทำไมหนูเรียกยากแท้ ฮะ เออทำไมหนูเรียกยากแท้มานี่มา เออมานี่มาเร็วโอ้เออเออเออ อุ้ย นี่ แล้วสงกรานต์เป็นไรเนี่ยฮะ สงกรานต์มีเสียงแล้วนะครับผมล่าสุดก็คือ น้อง น้องสงกรานต์พูดคนเดียวเป็นแล้วนะ ถ้าสังเกตฟังดีๆนะผม แง่ ก็ไม่ทราบว่าทุกท่านจะได้ยินเสียงน้องสงกรานต์พูดหรือเปล่านะครับผมคือตอนนี้พูดคนเดียว แล้วก็เล่นคนเดียวแอ๊ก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  ของเล่นคือพังหมดแล้วนะครับ ของเล่นคือพังหมดแล้ว ล่าสุดนี้จะพังโคกแล้ว ได้ยินหรือเปล่าเนาะ เออเออ โอเคนะผมก็ วันนี้เป็นคลิปง่ายๆสั้นๆ เบรก ช้างอะไรครับยืนบังบังแดดให้กะละมังแปลกครับผม ก็แปลกนะผมช้างอะไรยืนบังแดดให้กะละมัง ไอ้ผมนี่ก็งงเหมือนกัน นู่นนู่นจับกะละมังมาแล้วก็เอาไว้ใต้วางขา อ๋อไม่เอาไว้รอบนี้ไม่เอาไว้ทำไงต่อ คือตัวเองยอมตากแดดนะ ร่มก็มีนะครับผมร่มก็มีไม่เข้าร่ม <laughs> แล้วก็ยืน ยืนนิ่งเหมือนหุ่นปั้น งงเหมือนกัน โอเคแล้วผมก็ สำหรับใครที่ดูแล้ว หลงชอบหรือว่าหลงรักน้องกะละมังของเราน้องน้ำฝนนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เข้ามาเป็นครอบครัว น้องกะละมัง ครอบครัวน้องสงกรานต์ได้เลยนะครับตอนนี้อาจจะเสียงดังนะครับ เพราะว่าช่างมาทำงานเนาะ ช่างมา มาทำงานสร้างโรงช้างน้องสงกรานต์นะครับผมตอนนี้ ทำงานอยู่อาจจะเสียงดังนิดหนึ่งนะครับผม ก็ สำหรับใครที่ดูแล้วชอบใจนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดกดติดตามฝากกด subscribe ให้เราด้วยนะครับผม ที่ช่อง พลายสงกรานต์ Elephant World ก็ ช่วงนี้ก็นี่นะครับตามสภาพ <laughs> โอเคนะผมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ทุกท่านที่รับชมอยู่นะผมดูแลสุขภาพ ตัวเองด้วยนะครับ ห่างไกลจากโรค ระบาดนี้นะครับผม ขอให้ท่านมีความสุข มากๆนะครับผม บ๊ายบาย